ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เมื่อวานนี้เล่าเรื่องไม่จบเพราะว่าพระคัมภีร์ของวันนี้ก็เป็นพระคัมภีร์ที่อยากจะอ่านให้พี่น้องได้ฟังเพราะรู้สึกได้อารมณ์เวลาที่ฟังนะครับ ในครั้งนั้นยูดาห์เข้าไปหาโยเซฟพูดว่าอันนี้ยูดาห์ก็เป็นพี่ชายและโยเซฟตอนนี้ก็เป็นเสนาบดีอยู่ที่ประเทศอียิปต์ หลังจากที่ถูกขายไปแล้วก็ตัวเองก็ได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าให้มีความเฉลียวฉลาดจนฟาราโอแต่งตั้งเป็นเสนาบดีนะครับ ยูดาห์เข้าไปหาโยเซฟพูดว่ากรุณาเถิดเจ้านายเจ้าข้าขอให้ผู้รับใช้ของท่านพูดกับท่านอย่างตรงไปตรงมาเถิด อย่าโกรธข้าพเจ้าเลยเพราะท่านเป็นเหมือนพระเจ้าฟาราโอเจ้านายเคยถามผู้รับใช้ของท่านว่าเจ้านายนี่คือว่า เป็นโยเซฟผู้รับใช้ก็คือพี่ชายนี่แหละแต่ไม่รู้จักเขาไม่รู้จักเพราะแต่โยเซฟรู้นะครับ ท่านมีบิดาหรือน้องชายไหมอันนี้คือคำถามของโยเซฟ พวกเราก็ตอบเจ้านายว่า เรามีบิดาที่ชราและมีน้องชาย เล็กคนหนึ่งที่เกิดมาเมื่อบิดาชราแล้ว แล้วท่านสั่งผู้รับใช้ของท่านว่าจงพาน้องคนนั้นมาให้เราได้ดูถ้าน้องคนเล็กไม่มากับท่านที่นี่ท่านจะไม่ให้เห็นหน้าเราอีก เมื่อพวกเรากลับไปหาบิดาของผู้รับใช้ของท่าน พวกเราก็เล่าคำพูดของเจ้านายให้บิดาฟัง บิดาผู้รับใช้ของท่านจึงบอกกับพวกเราว่าพวกลูกรู้แล้วว่า ราเดลภรรยาของพ่อก็มีลูกชายสองคนคนหนึ่งก็จากไปแล้วก็คือโยเซฟไงครับพ่อก็ไม่รู้ว่า เขายังมีชีวิตอยู่ พ่อคิดว่าเขาคงถูกสัตว์ร้ายกัดกิน ก็เพราะว่าพี่ชายเนาะพี่ชายเขานั้นโกหกพ่อ เพราะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกเลยถ้าลูกๆพาคนนี้ไปจากพ่อและเขาเป็นอันตรายลูกก็จะทำให้พ่อซึ่งแก่แล้วต้องตายด้วยความเศร้าโศกเป็นแน่ โยเซฟไม่อาจควบคุมความรู้สึกของตนต่อหน้าชาวอียิปต์ ที่ยืนอยู่ที่นั่นได้อีกต่อไป บอกพี่น้องว่าฉันคือโยเซฟ น้องชายของพี่ที่พี่ขายมาอียิปต์ บัดนี้ อย่าไปเสียใจไปเลยอย่าโกรธตนเองที่ขายฉันมาที่นี่ พระเจ้าทรงส่งฉันมาล่วงหน้ามาก่อนเพื่อช่วยชีวิตของพี่พี่ เห็นไหมครับพยานสอดส่องของพระเป็นเจ้าในชีวิตนั้น บางทีเรามามองดูโยเซฟแล้วเราก็มองดูชีวิตของเราเอง เราก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มีความคล้ายนะครับ ว่าพระเจ้านั้นจัดหาหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเราไม่คาดคอยเหตุการณ์ที่เราคาดคอยก็อาจจะเป็นเหตุการณ์อีกแบบหนึ่งที่ไม่ตรงไปตรงมาเท่าไหร่ แต่เมื่อพระเป็นเจ้าอยู่กับเราแล้ว ทุกอย่างมันก็เดินไปได้สวยเห็นไหมครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าส่งสาวกไปบอกว่าจงไปประกาศอาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว จงรักษาคนเจ็บไข้จงปลุกคนตายให้กลับคืนชีพจงรักษาคนโรคเรื้อนให้สะอาด จงขับไล่ปีศาจให้ออกไป ท่านได้รับมาโดยไม่เสียค่าตอบแทนก็จงให้เขาโดยไม่รับค่าตอบแทนด้วย พี่น้อง พระสงฆ์นักบวช มีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือจะต้องดำรงชีวิตสมถะ และไม่เป็นภาระให้แก่คนอื่น อันนี้ต่างหากที่ เราจึงเห็นว่า ยิ่งพระสงฆ์ มีความมักน้อย มีชีวิตสมถะเรียบง่าย ก็จะเป็นผู้ที่สามารถทำงานโดยที่ไม่พะว้าพะวง ด้วยเหตุนี้พระศาสนาจักรจึง บอกว่าใครที่มีความประสงค์ที่จะเป็นพระสงฆ์หรือเป็นนักบวชเนี่ย ก็ขอให้เขา ได้สละชีวิตครอบครัว ก็คือเลือกที่จะเป็นโสด เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้แก่พี่น้องสัตบุรุษ และเมื่อเขา ตระหนักดีแล้วว่าเขาได้รับบวชเป็นพระสงฆ์แล้วเขาต้องไปบริการสัตบุรุษโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย นี่ต่างหากที่ทำให้ ชีวิตของบรรดาพระสงฆ์มีลักษณะคล้ายกับของบรรดาพระสาวก พี่น้องครับ มีหลายครั้งที่ มีคนถามว่า ทำไมพระสงฆ์ ไม่มีอาชีพการงาน ใช่พระสงฆ์ไม่ได้เป็นชาวนาไม่ได้เป็นชาวสวนไม่ใช่ผู้พิพากษาไม่ใช่นายตำรวจทหาร แต่ เขามอบชีวิตของเขาเองเพื่อจะได้ไปช่วยพี่น้องสัตบุรุษในด้านฝ่ายจิต เพราะฉะนั้นถ้าเขามีการงานการงานนั้นจะเป็นอุปสรรคไม่ให้เขาได้รับใช้พี่น้องไงล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการท่าทีที่พี่น้องมีต่อพระสงฆ์ก็คือหนึ่งภาวนาให้พระสงฆ์ แล้วก็สอง ช่วยเหลืองานของทางวัดทางวาเท่าที่สามารถ นะครับเพราะว่าพระศาสนาจักรของเราเป็นพระศาสนาจักรที่ประกอบไปด้วยสัตบุรุษส่วนมาก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นสัตบุรุษ แล้วก็มีนักบวชมีพระสงฆ์นิดนึง ก็เพื่อจะได้ทำให้ ชีวิตของคริสตชนนั้นมีคุณค่าในสายตาของพระเจ้า คือเป็นคนดี ดังนั้น เมื่อพระสงฆ์อยู่กับพี่น้อง พี่น้องก็อย่าลืมที่จะ ให้ความร่วมมือเท่าที่สามารถ แล้วอย่าถือว่าพระสงฆ์นั้นเป็นภาระในการที่ จะต้องเอาใจใส่ในด้านฝ่ายกายมากนัก ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระสงฆ์แต่ละองค์นั้น ก็มีความสมถะ มีชีวิตที่เรียบง่าย และไม่ได้บวชมาเพื่อจะได้สะสมเงินทองข้าวของ ไม่บวชมาเพื่อร่ำรวย เพื่อจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นมี แต่เขาจะต้องมีชีวิตที่สมถะ ขอให้พี่น้องสวดให้พระสงฆ์ของพี่น้องมากๆให้เขาได้เป็นแบบอย่างที่ดี เยี่ยงอัครสาวกในครั้งกันโน้นนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์